สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับ NP Speed Fast นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้ามีตังนะครับ ไปทำสีที่อู่ครับ อู่สีครับ ข้างท้ายรถมีรอยนิดหน่อยครับ นี่ครับ มีไฟท้ายแตก เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ พอดีเจ้ามีตังจอดอยู่เฉยๆก็มีรถมาตำนะครับ เลยต้องไปเคลมซะหน่อยครับ เดี๋ยวไม่สวยครับ ระหว่างที่ติดไฟแดงอยู่ ผมก็เจอรถขุนแผนนะครับ นะครับ อยู่ทางขวามือเรานะครับ รถขุนแผนเห็นไหมครับ ขุนแผน แต่แต่มีตังนี่ขุนช้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ใกล้ถึงหน้าอู่เลยดีกว่าครับ นะครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ อู่ที่เราจะมาทำครับ รถเยอะมากเลยครับ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนครับ อันนี้เราเข้ามาในห้องรับรองครับ เดี๋ยวรอเซ็นเอกสารแป๊บนึงนะครับ ในการ เคลมประกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ NP Speed Fast ครับ